ทีนี้ในมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะคะมองเรื่องของกองทุน ESG อย่างไรนะคะแนวโน้มรวมถึงความสำคัญแล้วก็ตัวความเสี่ยงและผลตอบแทนนะคะไปพูดคุยพร้อมกันกับคุณนิพจน์ไกรลาศโอฬารนะคะผู้จัดการกองทุนอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนิพจน์สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณนิพจน์ครับถามนิดนึงจากการที่บลจ.ทิสโก้ออกมานะครับและมีการเสนอขายกองทุน ESG ผลตอบรับจากนักลงทุนเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆกองทุนประเภทเหล่านี้ครับมีผู้ที่สนใจนี่อยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมอาจจะมองว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยเป็น niche market ก็ได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนก็จะเกิดการตื่นตัวโดยเฉพาะคน generation หลังๆที่มีความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมและเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลนะครับ ในแง่ของการทำธุรกิจของเราของ
อืม
Tisco เองมันมีธุรกิจที่ ชัดเจนอยู่3ธุรกิจ ดังซึ่ง demand ในเรื่องของ ESG ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการออกกองทุนรวมที่มันลิงก์กับเรื่อง ESG ไม่ว่าจะเป็น thematic fund ต่างๆที่มันลิงก์กับS curve ในอนาคตที่ตอบโจทย์ของคนส่วนมากอันนี้ก็ดีนะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวที่เป็นธุรกิจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ วันนี้มีบริษัทหลายๆบริษัทที่ต้องการที่จะลงทุนภายใต้ mandate ESG หมายความว่าลงทุนในสินทรัพย์พื้นฐานทั่วๆไปเหมือนเดิมเพียงแต่ว่านโยบายการลงทุนก็ต้องใช้ในเรื่องของการสกรีนหุ้นภายใต้หลัก ESG หรือว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นซึ่งวันนี้ในปี2ปีนี้จะเห็นได้ชัดว่ามีความตื่นตัวค่อนข้างมากโดยเฉพาะหลังช่วงโควิดที่ผ่านมาครับผม
อืม
ค่ะ นั่นคือฝั่งของผู้ลงทุนนะคะแล้วก็ฝั่งของเราในฐานะที่เป็นผู้จัดการกองทุนนะคะหรือว่านักลงทุนสถาบันล่ะคะเราเห็นเพื่อนๆในอุตสาหกรรมตื่นตัวเรื่องนี้กันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็น demand push หรือว่าเราฝั่งเราเนี่ยแหละเป็น supply pull เข้าไปในเรื่องของ ESG เนี่ยค่ะ
โอเค ซึ่งก็จะลิงก์กับเมื่อกี้ที่ทางพี่วิทย์พูดถึงเรื่องสภาธุรกิจตลาดทุนไทยเรื่องของ Sustainable Equity Fund นะครับกำลังจะบอกว่าในปี2ปีนี้เราเห็นการตื่นตัวในเรื่องของระบบนิเวศการลงทุนภายใต้การลงทุนกรอบแนวคิดความลงทุนอย่างยั่งยืนค่อนข้างมากครับก็ไล่เรียงไปตั้งแต่กลต.นะครับจะเห็นได้ว่าปีนี้เองปี2ปีที่ผ่านมาเราจะเริ่มเห็นกลต.ออกกฎต่างๆที่เป็นภาคสมัครใจเพิ่มเติมขึ้นมา2เรื่องที่เห็นได้ชัดก็คือ SI Label นะครับซึ่งมันจะลิงก์ต่อ FETCO ก็คือว่าถ้ามีหน่วยงานใดก็ตามที่สามารถ endorse หรือ certify ได้ว่ากองทุนนั้นน่ะผ่านการสกรีนว่าเป็นกอง sustainable fund จริงๆเนี่ย เพื่อหลีกเลี่ยงการสิ่งที่เรียกว่า green washing เนี่ยกลต.ก็มีบทตรงนี้นะครับนี่เรื่องหนึ่ง
อืม
ตลาดหลักทรัพย์เองเป็นผู้ผลักดันที่น่าจะโดดเด่นที่สุดในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระดมผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง ESG เข้าเป็น ESG Pool Group ก็ดีในหัวข้อต่างๆก็ดี การออกแบบในเรื่องของแบบประเมินด้าน TSSI หรือการออกดัชนี TSS TSI ก็ดีนะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีข้อมูลที่ทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยเอาไปต่อยอดต่อในแง่ของ บริษัทจดทะเบียนเองปีนี้จะเป็นปีแรกที่ได้มีการเปิดเผยสิ่งที่เรียกว่า One Report ถ้าจำกันได้ไส้ใน One Report เนี่ยมันจะมีพูดถึงเรื่องแนวทางการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนในหัวข้อมิติต่างๆมากขึ้นนะครับและสุดท้ายเองผมคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงพอมันมีข้อมูลมากขึ้นใช้กลไกของโซเชียลมีเดียใช้กลไกของการเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นเนี่ยผู้ลงทุนก็จะเริ่มตามข้อมูลตรงนี้ไปใช้ ในช่วง 2-3 ปีค่อนข้างมากนะครับผม
ครับคุณนิพจน์ครับเราพูดถึงตัวความตื่นตัวนะครับของบรรดาบลจ.แล้วแต่ผมว่าสำคัญมากๆคือเรื่องของการให้ความสำคัญของการลงทุน ESG ของบรรดานักลงทุนแน่นอนนักลงทุนปกติจะนึกถึง profitability ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของความตื่นตัวการให้ความสำคัญ ESG ของนักลงทุนเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ผมคิดว่าการที่เรามีโควิด -19 มันมีเรื่องสิ่งที่เรียกว่าการถ่วงความคิดในเรื่องของ non financial outcome เมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องการเน้นในเรื่องของ financial outcome financial return ใช่ไหมครับ ในมุมมองของการลงทุนภายใต้กรอบ ESG หรือการลงทุน sustainable investment เนี่ยเรามีการ balance ระหว่าง financial outcome กับ non financial outcome หมายความว่าบริษัทที่กำไรที่ดีไม่ได้หมายความว่าราคาหุ้นจะปรับตัวได้ดีนะครับ
อืม
ผมอาจจะยกตัวอย่างที่เห็นชัดในประเทศไทยอยู่หนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องช่วงโควิด -19 นะครับ ใครเรียนในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ก็จะทราบในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า externality หรือปัจจัยภายนอก ต้นทุนทางสังคมต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่บริษัทจดทะเบียนต่างๆไม่เคยเอามาหยิบเอามาใช้ในส่วนที่เป็น ผลสิ่งในเรื่องการดำเนินธุรกิจผมตัวอย่างธุรกิจท่องเที่ยว มีหลายๆบริษัทหลายๆโรงแรมเนี่ยเลือกที่จะไม่ lay off คนในช่วงที่มีโควิด -19 ด้วยเหตุผลที่ว่าการ lay off มีผลต่อรายได้ของคนครอบครัวหนึ่งนะครับบริษัทเหล่านั้นเองโรงแรมเหล่านั้นเองเลือกที่จะแบกรับต้นทุนทางสังคมเหล่านี้ให้ผ่านพ้นโควิด -19 ไปได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอบสนองยังไงช่วงที่หลดโควิด -19 บริษัทเหล่านี้โรงแรมเหล่านี้มีการฟื้นตัวปรับตัว ได้เร็วกว่าเพื่อนเพราะไม่ต้องมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นใหม่ไม่มี bottleneck ซึ่งกำไรก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่านะครับราคาหุ้นไม่ต้องพูดถึงเรากำลังพูดถึงราคาหุ้นในกลุ่มธุรกิจโรงแรมในหลายๆโรงแรมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ปรับตัวขึ้นมาทำสู่ระดับ new high ก่อนช่วงโควิด -19 ด้วยซ้ำนะครับซึ่งกำลังจะบอกว่านักลงทุนบางส่วนเริ่มมีความคิดตรงนี้แล้วว่าการลงทุนไม่ได้สนใจแต่เรื่อง non financial outcome อย่างเดียวนะครับ อื่นๆกำลังจะบอกอุตสาหกรรมอื่นๆก็จะมีในเรื่องของ factor ESG ที่ต่างกันไปนะครับอย่างล่าสุด 2-3 วันที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องการ ดูในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าในอนาคตพลังงานทางเลือกนะครับราคาหุ้นตอบสนองยังไงก็น่าจะทราบดีว่าคนเริ่มสนใจในเรื่องเหล่านี้แม้ทั้งที่ยังไม่ได้มีผลต่อเรื่อง
อืม
earning ระยะสั้นเลยก็ตามนะครับ
ค่ะ ทีนี้เวลาเราเป็นนักลงทุนสถาบันตอนนี้เรดาร์เวลาเราหา หุ้นยั่งยืนเนี่ยนะคะ มันกระจุกหรือกระจายไปยังอุตสาหกรรมไหนบ้าง เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมนี้เราก็อาจจะเห็นภาพชัดว่าเอ๊ะมันอาจจะมีโฟกัสแค่บาง sector หรือเปล่าจริงๆแล้วนัยยะของหุ้นที่ตอบโจทย์ ESG มันกว้างแค่ไหนที่เวลาเราเอามาใส่ในสมการเพื่อเลือกในการลงทุนเนี่ยค่ะ
ภายใต้หัวข้อในเรื่อง ESG เนี่ยมันก็จะมีมิติปลีกย่อยแตกต่างกันไปตามอุตสาหกรรมนะครับอย่างถ้าบอกว่าเรื่องค้าปลีกในเรื่องประเด็นเรื่อง S อย่างเงี้ยคนก็จะบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่แต่ในเชิงของโซเชียลในเรื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียพนักงานต่างๆเนี่ย productivity ที่เกิดขึ้นจากการใส่ input ใส่ efficiency ใส่ training program ต่างๆให้กับเขาเนี่ยก็สะท้อนออกมาในรูปแบบของกำไรที่มากขึ้นผมกำลังจะบอกว่านอกเหนือจาก ESG แล้วในภายภาคหน้ามันจะมีหัวข้อหนึ่งซึ่งกำลังเริ่มเป็นคล้ายๆเป็นเข็มทิศให้กับบริษัทจดทะเบียนนั่นคือในเรื่องของเป้าหมายพัฒนายั่งยืน 17 ประการนะครับ บริษัทต่างๆเลือกที่จะเอา สิ่งเหล่านี้1อย่างน้อย1หรือ 2 3 อย่างใน 17 หัวข้อนี้เข้ามาเป็น road map ในเรื่องการดำเนินธุรกิจหมายความว่าบริษัทก่อตั้งมา ด้วยเหตุผลอะไรต้องการจะบรรลุเป้าหมายอย่างน้อยใน 17 ข้อนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ ภาพในการดำเนินธุรกิจชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนกับผู้นักลงทุนเองการดำเนินธุรกิจไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อภาพเชิงโครงสร้างในระยะยาวก็ดีซึ่งเหล่านี้เองเนี่ยผู้จัดการกองทุนก็จะเอามาใช้ประกอบกับสิ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์ปัจจัยขั้นพื้นฐานวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ
คุณนิพจน์ครับแน่นอนว่าบางคนจะบอกว่า non financial outcome เนี่ยมันก็ work นะมันสำคัญเราชอบ ESG นะแต่ขณะเดียวกันแล้วตัว return มันเป็นยังไงบ้างนะครับถามว่าเรื่องของตัวผลตอบแทนของกองทุนที่มีความเกี่ยวข้องกับ ESG ที่ผ่านมาเรื่องผลตอบแทนออกมาเป็นอย่างไรนะครับและเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างไรบ้างครับว่าคนที่ลงทุนในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ESG เขาจะสามารถที่จะมี profit มี financial return ที่ดูดีไปด้วยครับ
เมืองนอกผมคิดว่าภาพมันก็น่าจะชัดกว่าเมืองไทยในแง่ของความหลากหลายในทางเลือกในการลงทุนนะครับ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาก่อนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกจะไม่ดีเนี่ย เราพูดถึงธุรกิจที่ตอบโจทย์คนในระยะยาวนะครับ เราเห็นการ outperform ของหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech ซึ่งกลุ่ม tech เนี่ยเป็น subset หนึ่งของการสร้างสิ่งเรียก well-being ความสะดวกสบายให้กับคนอันนี้ยกตัวอย่างหรือแม้กระทั่งกลุ่ม healthcare ที่เป็นการลงทุนเพื่อตอบโจทย์นวัตกรรมในเรื่องของการแพทย์ซึ่งการ outperform ของกลุ่มเหล่านี้ชัดเจนในเมืองนอก บ้านเราเองผมคิดว่าปีนี้ค่อนข้างชัดเพราะว่าถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวของหุ้นในแต่ละวันจากข่าวที่มากระทบเนี่ย ผมคิดว่าในแต่ละวันหุ้นบางตัวแม้ว่าจะไม่มีผลต่อ earning เลยแต่ข่าวที่มันเป็นแง่ลบโดยเฉพาะด้าน ESG เนี่ยมันปรับตัวค่อนข้างแรงการเหวี่ยงของหุ้นแต่ละวันบางทีเราพูดถึงสมัยก่อนเราพูดถึงหลัก 2-3% วันนี้เราพูดถึง 10 หรือ 20% ก็ได้นะครับกำลังจะบอกว่าถ้าจะมีความใกล้เคียงกับในเรื่องของการ ความคุณลักษณะของการเลือกหุ้น ESG เนี่ยมันจะเหมือนกับหุ้น quality นะครับเวลาช่วงเวลาที่คนสับสนไม่แน่นอนคนอยากหาหุ้น
อืม
quality ดังนั้นกับบริษัทที่มีเรื่อง
อืมอืม
ESG เข้ามา integrate ให้กับการดำเนินธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยถ้าในมุมมองในมิติเรื่องการบริหารความเสี่ยงทางบริษัทเองทางผู้ลงทุนเองถ้าเราหลบบริษัทที่ มี ความบกพร่องทางด้านตรงนี้ได้บ้างเนี่ยพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็น่าจะ outperform ตลาดได้ดีไม่มากก็น้อยครับซึ่งตัวนี้ภาพมันเริ่มชัดขึ้นนะครับ
อืมค่ะทีนี้แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราเห็นโอกาสมากขึ้นนะคะถ้าในฝั่งของ supply นะคะเพราะว่าบริษัทจดทะเบียนก็ให้ความสนใจมากขึ้นผู้ลงทุนเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากขึ้นเรามี criteria ในการเลือกนะคะจาก Tisco ก็ได้นะคะว่าเอ๊ะ หุ้นแบบไหนบริษัทจดทะเบียนแบบไหนที่ตอบโจทย์ ESG ได้หรือว่าเราจะมีข้อสังเกตอะไรให้เห็นว่าบางประเภทหรือว่าบางกิจกรรมอาจจะเป็น green washing อยากแนะนำนักลงทุนรายบุคคลยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ในการที่จะเลือกลงทุนใน ESG เนี่ยค่ะ
มันก็จะกลับไปที่ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับผมคิดว่าหัวใจของการวิเคราะห์ด้าน ESG เนี่ย ในปัจจุบันเมื่อเทียบกับ 5-10 ปีก่อนเนี่ยมันมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสมัยก่อนตอนที่ Tisco เริ่มต้นเราเริ่มต้นจากการไปเปิด รายงานความยั่งยืนของแต่ละบริษัทแล้วมานั่งสกรีนเอาหรือแม้กระทั่งไปพบกับผู้บริหารแล้วถามในเรื่อง ESG เอาวันนี้เอง ต้องขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์ด้วยที่ จัดรูปแบบ structure ในเรื่องของการ เปิดเผยข้อมูลการให้ความรู้กับผู้ลงทุนในด้านต่างๆหรือการกระตุ้นให้บริษัทจดทะเบียนมีการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นเนี่ยทำให้การวิเคราะห์ตรงนี้มันทำได้ง่ายนะครับสิ่งที่ Tisco ทำก็ทำเหมือนกับนักลงทุนทั่วไป ก็คือนำข้อมูลตรงนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เบื้องต้นเราอาจจะบอกว่า <coughs> สมัยก่อนเรามีกลยุทธ์กลุ่มหลักทรัพย์การลงทุนอยู่สัก 150-160 ตัว
อืม
แต่ถ้าเราบอกว่าเราเลือก best in class ของบริษัทในแต่ละอุตสาหกรรมที่ดีเนี่ย scope ของการลงทุนก็จะแคบลงแต่การแคบลงไม่ได้หมายความว่าจำกัดในเรื่องของ return แต่เรามั่นใจว่าใน best in class ในแต่ละอุตสาหกรรมของที่เราเลือกมาเนี่ยบริษัทเหล่านั้นเนี่ย มีการบริหารจัดการโดยรอบที่โอเคนะครับดังนั้นเวลามันเกิดวิกฤตหรือมันเกิดเหตุการณ์ที่มันมี ความไม่แน่นอนในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยบริษัทเหล่านั้นเนี่ย จะอยู่รอดได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วก็บางธุรกิจที่มันเป็นพื้นฐานของการที่เราเลือกที่จะไม่ลงทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแอลกอฮอล์ยาสูบ หรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มันไม่ดี เราเลือกที่จะสกรีนออกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งในระยะหน้าเราจะเริ่มพูดถึงเรื่องความเข้มในเรื่องของ climate risk มากขึ้นหมายความว่า
อืม
บางธุรกิจก็เลือกที่จะไม่ลงทุนเลยก็เป็นไปได้อย่างธุรกิจวันนี้เริ่มพูดถึงเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมครับ อาจจะมี threshold ว่าถ้าบริษัทไม่ได้มีเป้าหมายที่มีการพัฒนาในเรื่องของการปล่อยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็อาจจะไม่ลงทุนในกลุ่มเหล่านั้นก็เป็นไปได้นี่ยกตัวอย่างนะครับ
ผมว่าชัดเจนมากนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับทางด้านคุณนิพจน์ครับที่มาคุยกับเราเรื่อง ESG ในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนิพจน์ไกรลาศโอฬารนะคะผู้จัดการกองทุนอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้นะคะตอนนี้นักลงทุนตื่นตัวนะคะทั้งฝั่ง demand เองก็มีความสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะฝั่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือว่า Provident Fund ก็ให้ความสำคัญกับการลงทุนในธีม ESG หรือว่า Sustain เพราะว่าลงทุนระยะยาวด้วยฝั่ง Supply เองนะคะนักลงทุนสถาบันก็ตื่นตัวค่ะเพราะว่ากลต.ก็ออกกฎเกณฑ์ตลาดหลักทรัพย์เองก็มี ESG Pool Group นะคะแล้วก็มีแบบประเมินรวมถึงทำให้มีข้อมูลต่างๆนะคะบริษัทจดทะเบียนตอนนี้ก็เริ่มเอาเรื่องนี้มาอยู่ใน One Report เรียบร้อยแล้วนะคะท้ายที่สุดนะคะต้องยอมรับว่าตัว non financial outcome เนี่ยหรือว่าเรื่องเหล่านี้ที่ไม่ใช่ตัวเลขทางการเงินในงบการเงินหรือ bottom line กำไรอย่างเดียวถูกนำมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้เองเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ต้องไป define กันนะคะว่าแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละบริษัทจดทะเบียนไปตอบโจทย์อะไรเรื่อง E เรื่อง S หรือว่าเรื่อง G แต่ว่า Data สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทในด้านนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ต่อยอดสู่การลงทุนได้ด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ